สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับรายการเต่านินจาอาสาเจาะความจริงครับ วันนี้เราพบกัน 9 ตุลาคม 2565 นะครับ ทาง SSK TV หนังสือพิมพ์สกิดข่าววิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ ครับก็คงเช่นเคยนะฮะเราพบกันก็มีเรื่องมีราวมีข่าว นะสำหรับวันนี้ที่จะมานำเสนอกันนะครับ เรื่องของการเมืองนะฮะก็จับตาดูกันต่อไปว่าใครจะเป็นอย่างไร นะเราเองก็ <coughs> บอกไม่ถูกนะฮะบอกไม่ถูกว่า ไม่รู้จะเอายังไงกันนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าชื่นชมก็คือ จากกรณีที่เกิดเหตุนะฮะ การกราดยิงนะทำให้น้องๆหลายชีวิตรวมทั้งผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ต้องเสียชีวิตนะครับ ก็ได้น้ำพระทัยจากในหลวงและราชินีของเรานะที่ทรงเสด็จ เยี่ยมและก็ดูแลทุกอย่างนะรวมทั้งโรงครัวพระราชทาน ต้องกราบขอบพระคุณพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี นะที่ได้ เดินทางไป <coughs> ดูแลด้วยตนเองนะฮะ รวมทั้งท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะฮะรองนายกรัฐมนตรี ท่าน อนุทินนะครับ ที่ไปก่อนเขาเลย งานนี้แล้วก็มีรัฐมนตรีอีกหลายๆท่านนะที่ได้เดินทางไปร่วมกัน คาดว่าในวันพระราชทานเพลิงศพคณะครม.ทั้งหมดก็จะไปร่วม เราในฐานะที่เป็นสื่อคนหนึ่งในฐานะที่เป็นมูลนิธิ เราเองก็ขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ที่รักและเคารพครับ ปัญหามันมาจากหลายสิ่งหลายอย่างมาจากหลายเรื่องหลายราว ถ้าเราหยุดกัดกันหยุดทะเลาะกันหยุดแย่ง ชิงดีชิงเด่นกันนะครับ ในการที่อยากจะเป็นใหญ่เป็นโตในบ้านในเมือง แล้วทุกพรรคทุกคนทุกฝ่าย หันหน้าเข้าหาประชาชนหันหน้าเข้าไปรับเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียน รับเรื่องราวความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ที่ถูกทอดทิ้งมาตลอดระยะเวลาเป็นร้อยปีเนี่ย นะผมเชื่อเหลือเกินว่าปัญหาทุกอย่างมันจะจบลงโดยง่าย และที่สำคัญนะฮะเราไปผูกสัมพันธไมตรี กับกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ตามแนวชายแดนนะฮะเพื่อที่จะช่วยกันสกัดกั้น เกี่ยวกับเรื่องของปัญหายาเสพติด นะมันก็จะ แก้ไขแล้วก็ปัญหาต่างๆเหล่านี้บรรเทาเบาบางลงได้ นะถ้าไปไม่ได้นะเรายินดีนะที่จะประสานให้ นะครับเพราะว่าเราก็รู้จักมักคุ้นกับ ท่านผู้นำ ของหลายกองทัพนะตามแนวชายแดน นะครับ รวมทั้งรัฐบาลเองก็น่าที่จะประสานงานกับทางรัฐบาลพม่านะเพื่อที่จะดูแลแก้ไขปัญหาตรงนี้ นะดังที่เราจะเห็นได้อยู่บ่อยๆว่าทางเหนือจับยาบ้าได้ที20 ล้านเม็ด30 ล้านเม็ดอะไรทำนองนี้นะฮะเพราะฉะนั้นมันยังไม่หมดสิ้นไปจากแผ่นดินนี้ ที่สำคัญนะข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐนั่นแหละตัวดี นะครับนักการเมืองด้วยนะครับอย่าบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบไม่สนไม่ใช่นะครับ นะ เราเคยให้แนวทางตรงนี้เราเคยให้ข้อมูลตรงนี้ไปยังรัฐบาล แต่พูดก็พูดเถอะรัฐบาลนี้ก็ไม่ค่อยใส่ใจครับ แปลกนะ เขาไม่ค่อยใส่ใจประชาชนในระดับล่าง นะไม่ค่อยที่จะดูแลแก้ไขเลย มัวแต่ไปมองเรื่องของโลจิสติกไปมองเรื่องอะไรต่อมีอะไรไม่รู้เสร็จแล้วปัญหาข้างล่างเนี่ยเป็นปัญหารากฐานของประเทศของชาติของบ้านของเมือง ไม่มีใครเลยฮะ นักการเมืองไม่มีใครเลยที่จะมามองปัญหาของรากหญ้าของประชาชนของความทุกข์ยาก นะครับ มีอยู่คนเดียว ที่ผมกล้าพูดเนี่ยนะเพราะว่าได้เดินกับท่าน นั่นก็คือสสสุธาประทีป ณ ถลางสสภูเก็ตเขต1นะ ในฐานะรองประธานกรรมาธิการปปช.สภาผู้แทนราษฎร แค่ท่านเป็นรองประธานสภา นะรองประธานกรรมาธิการปปช.สภาผู้แทนเท่านั้นนะตำแหน่งเล็กๆเนี่ยนะครับ แต่ท่านทำงานได้ทั่วประเทศไทย ทำให้คนไทยทำให้กลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ ทำให้คนค่อนประเทศนะรักเคารพแล้วก็ศรัทธาท่าน เพราะว่าท่านได้ทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงนั่นเอง นะครับเนี่ยคือความจริงที่มันเกิดขึ้น แต่รัฐบาลเองเราบอกไปหลายเรื่องนะฮะเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้นก็ไม่ใส่ใจฮะไม่ใส่ใจจนกระทั่งวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่จะออกมาเป็นรูปธรรม นะฮะแม้แต่จะใกล้เลือกตั้งแล้วก็ตามเนี่ยนะ พรรคการเมืองทุกพรรคเลยแม้แต่พรรครัฐบาล นะพรรคแกนนำรัฐบาลเนี่ยนะอย่างพลังประชารัฐยิ่งโหลยถ้วยใหญ่เลยเหลวแหลก นะฮะมึงทับกูกูทับมึงแต่งตั้งคนนี้ไปหาผู้สมัครเขาไปหาสมัครแล้วเอาไอ้กลุ่มนี้เข้ามาเปิดตัวต่อเลขาพรรคไปทำเองอะไรไม่รู้ฮะมั่วไปหมดเพราะงั้นแรงศรัทธาตรงนี้ ผมบอกได้เลยนะฮะหายไปเยอะมาก ผมเองในฐานะที่ สนับสนุนนะ ทุกคนทุกพรรคเลยครับ ก็เสื่อมศรัทธาเหมือนกันกับพลังประชารัฐ นะแล้วก็อีกหลายๆพรรคที่เห็นเนี่ยโมแต่กัดกันเรื่องของการแย่งฐานคะแนนแต่ไม่กัดกันเรื่องของการช่วยเหลือดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนแต่เรายังเดินหน้าช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่อง โดยการที่จะแจกสิ่งของในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับนี่คือการทำหน้าที่เพื่อประชาชนของเราอย่าง สม่ำเสมอแล้วก็ตรงไปตรงมานะครับ เราพูดถึงเรื่องของการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนดังนั้นเราไปดูเรื่องราวข่าวเลยครับว่า มีสสคนไหนที่ทำงานช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างนี้บ้างไปดูครับ เรื่องนี้นะฮะโดยเมื่อวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมานะทางท่านสสสุธาประทีป ณ ถลางยังเดินหน้าทำงานเพื่อประชาชนอย่างไม่ย่อท้อ นะสำหรับท่านสสสุธาประทีป ณ ถลาง ในฐานะรองประธานกรรมาธิการปปช.สภาผู้แทนราษฎร นะวันนี้ได้ลงไปรับเรื่องร้องเรียนความเดือดร้อนของประชาชน เรื่องการออกโฉนดที่ดิน การทุจริตงบประมาณแก้ไขปัญหา นะฮะมันใบด่าง ความเดือดร้อนที่ดินสปก. 4-01 นะที่ ถูกนายทุนถูกนักการเมืองนะกว้านซื้อกว้านยึดเป็นพันเป็นหมื่นไร่แต่ชาวบ้านทำกินไม่กี่ไร่ถูกรังแกนะครับที่จังหวัดสระแก้ว และอีกหลายอำเภอของจังหวัดนี้ที่มีผู้มีอิทธิพลคอยครอบครองกดหัวชาวบ้าน ซึ่งที่น่าแปลกก็คือที่นี่ก็มีสสเช่นกันแต่ทำไมไม่ทำเพื่อประชาชนแต่กลับไม่ใส่ใจปล่อยให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอยู่เช่นนี้มาอย่างยาวนาน จึงเห็นได้อย่างชัดว่า นักการเมืองที่ไม่มีใจที่จะเข้ามาเพื่อทำหน้าที่เพื่อชาติเพื่อประชาชนนั้น แม้จะมีประชาธิปไตยมีการเลือกตั้งมีสสก็ไร้ประโยชน์ต่อประชาชนต่อประเทศชาติเพราะคนที่ต้องการเข้ามานั้นก็เพียงเพื่อตนเองทั้งสิ้นนะครับ แต่ก็มาออกมาโกหกตอแหลกับประชาชนว่าจะเข้ามาทำนั่นทำนี่ ก็ปัจจุบันนี้มันทำอะไรกันบ้าง และที่ผ่านมามีผลงานอะไรให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนบ้าง นี่คือสิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจน แต่ถ้าทำหน้าที่อย่างท่านสสสุธาประทีป ณ ถลาง แม้จะมีตำแหน่งเพียงเป็นรองกรรมาธิการปปช.สภาผู้แทนราษฎร ท่านก็ทำ ทุกอย่างนะฮะอย่างกรณีทวงคืนพื้นที่ป่าให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ตในฐานะที่เป็นสสภูเก็ต เห็นไหมผลงานของท่านโดดเด่นและใครที่บอกว่าสสไม่อยู่ในพื้นที่ท่านเป็นรองกรรมาธิการใครร้องเรียนท่านก็ต้องเดินทางไปช่วยเหลือนะครับ อย่างนี้นะก็น่าที่จะเลือกตั้งนะครับ เพราะท่านเป็นสสที่แท้จริง นะแต่ร้อยละ 99.99% ทำเพื่อตนเองทั้งสิ้น ทำเพื่อพรรคเพื่อพวกเพื่อพ้อง นะ ประชาชนจึงไม่สมควรที่จะเลือกคนเหล่านี้ แต่อีกส่วนหนึ่งก็ต้องมองว่าเมื่อประชาชนร่วมกับนักการเมืองทุจริตด้วยการขายสิทธิ์ตนเองให้กับนักการเมืองเพราะรับเงินเขาแล้วเขาจึงไม่สนใจที่จะช่วยเหลือเพราะเขาเห็นว่าเขาจ่ายเงินซื้อเสียงไปแล้วนั่นเอง นี่คือความบกพร่องนี่คือความอัปยศนะที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเองนี่แหละ นะได้ร่วมกันทุจริตร่วมกับ นักการเมือง นะอย่างที่ท่านสสสุธาได้พูดไว้เสมอว่าข้าราชการทุจริตปราบปรามได้นักการเมืองทุจริตปราบปรามได้ แต่ถ้าชาวบ้านหรือประชาชนทุจริตยากที่จะปราบปราม และก็ยากที่จะให้ประเทศชาติได้นักการเมืองที่ดีหรือผู้นำที่ดีอันจะนำไปสู่การพัฒนาการทำงานการดูแลแก้ไขปัญหาเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพราะเขาถือว่าเขาได้จ่ายเงินไปหลายสิบล้านในการซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วนั่นเองประชาชนจึงไม่ได้รับการดูแลแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ การเลือกตั้งสมัยหน้าประชาชนต้องตระหนักให้ดีอย่าเฮไปเฮมาเพราะเงินเพียงไม่กี่ร้อยกี่พันบาท แต่ชาติมันพินาศดังที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้แหละครับ
ผมปรากฏว่า ยังมีหลายที่ยังตกหล่นอยู่ ผมเลยกราบเรียนท่านเสรีว่า ก็ขออนุญาตเอา กลุ่มที่ตกหล่นเนี่ยเข้ามาในเรื่องร้องเรียนในเรื่องเดียวกันเพราะว่าสภา ผมก็ไม่รู้ว่า จะยุบหรืออยู่ยาวแต่มันมีอีกวาระหนึ่งคือวาระการประชุมอีกสมัยหนึ่ง ก็อยากให้เรื่องมันแล้วเสร็จก็ ให้เอาเรื่องทั้งหมดเนี่ย รวบไปทีเดียวเลยเพื่อจะได้ทันนะครับจะได้ทันก็ ฝากผู้ที่นำเรื่องไปร้องเรียนนะครับว่าให้มาแจ้งชาวบ้านว่าวันนี้ผมจะมารับเรื่องเพิ่มเติมนะเพื่อให้ได้ช่วยเหลือกัน ฉะนั้นเรื่องที่ร้องเรียนเข้าไปเนี่ย ผมเห็นแล้วแทบจะไม่ต้องถามอะไรเลยในหนังสือที่ผมเห็นนะพยานเอกสารในต่างๆที่ประกอบเรื่องร้องเรียนไป มันก็เป็นสิทธิที่ชาวบ้านควรจะได้รับตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่า มันมาจนกว่าเห็นว่า12บางรายก็12 ปีไปแล้วยังไม่ได้นะครับ
อีกเรื่องเราไปต่อกันที่ทหารกองกำลังผาเมืองชก2นะสกัดจับยาบ้า 9,600 เม็ดนะฮะ ชายแดนแม่สายเห็นไหมก็ยังมีเข้ามาอยู่ครับ นะ เมื่อวันที่ 7 ตุลาคมเวลา 10 นาฬิกาเศษ เจ้าหน้าที่กองกำลังผาเมืองโดยบก.ควบคุมที่ 1ชกม2ได้จัดกำลังพล 1 ชป.ร่วมกับบก.ควบคุมปส.ทำการเฝ้าระวังออกลาดตระเวนบริเวณช่องทางแม่ มะ ตำบลห้วยไคร้อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ในขณะนั้นพบชายผู้ต้องสงสัย2คนบริเวณช่องทางดังกล่าว เมื่อชายทั้งสองเห็นเจ้าหน้าที่จึงได้วิ่งหนี ออกไปทางแนวตะเข็บชายแดนไทยเมียนมา เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการจึงได้ตรวจสอบพื้นที่บริเวณที่พบสองชายต้องสงสัย ตรวจพบเป้กระสอบจำนวน1เป้ ภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทที่1ยาบ้าจำนวน 96,000 เม็ดขออภัยฮะเขาเขียนหัวมา 9,600 เม็ด นะ 96,000 เม็ดเจ้าหน้าที่ทหารจึงได้ทำการนำเอาของกลางส่งสภ.แม่สายเพื่อดำเนินการติดตาม ขบวนการยาเสพติดมาลงโทษต่อไปนะฮะ ตำรวจเนี่ยก็บอกตรงๆเลยนะผมไม่ค่อยวางใจเท่าไหร่นะฮะ เพราะมันมี เรื่องมีราวมีปัญหาอยู่เรื่อยๆเกี่ยวกับเรื่องของการนำเอาของกลางไปขายซะเองนะฮะอันนี้ไม่ได้ใส่ร้ายนะ แต่มันมีลักษณะอย่างนั้น แต่อย่างไรก็ตามนะต้องขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ทหารฝ่าย กองกำลังผาเมือง นะครับที่ได้มีการสกัดจับ ยาบ้าในครั้งนี้ นี่เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่ายาบ้ายังทะลักเข้าสู่ประเทศไทยตลอดเวลา นะครับเราต้องขยับทำอะไรสักอย่างแล้วนะดีกว่าปล่อยให้มันเป็นอยู่อย่างนี้ไม่เช่นนั้นจะไม่มีทาง นะไม่มีวันที่จะกำจัดยาเสพติดชนิดนี้ให้หมดสิ้นไปได้ครับ เราไปกันที่จังหวัดมุกดาหารนะ จังหวัดมุกดาหารจัดงานประเพณีแข่งเรือยาวออกพรรษาไทยลาว นะโดยเมื่อวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมานายวุฒิชัยเสาวโกมุต รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานในพิธีเปิด งานประเพณีแข่งเรือยาวออกพรรษาประจำปี 2565 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมสานสัมพันธ์สองฝั่งโขงจังหวัดมุกดาหาร แขวงสวรรณเขต และต้อนรับคณะรองเจ้าแขวง แขวงสวรรณเขตสปป.ลาวณบริเวณท่าเทียบเรือ ท่าข้ามเทศบาลเมืองมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ สำหรับการจัดงานประเพณีแข่งเรือยาวออกพรรษาประจำปี 2565 นี้ มีการชิงนะฮะถ้วย พระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมสานสัมพันธ์สองฝั่งโขงจังหวัดมุกดาหารแขวงสวรรณเขต ในวันนี้มีพิธีเปิดงานพิธีแห่เรือ นะ และก็อัญเชิญถ้วยพระราชทาน และขบวนแห่ทางบกจาก 34 ชุมชน พร้อมการฟ้อนนะรำบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมุกดาหาร พิธีเบิกน่านน้ำ ในแม่น้ำโขงก่อนการแข่งเรือประเภทต่างๆเพื่อบวงสรวงพระแม่คงคาพญานาคพิธีอัญเชิญเจ้า พ่อเจ้าฟ้ามุ่งเมือง เจ้าแม่สองนางสถิตลงประทับเรือโบราณ เรือเจ้าฟ้ามุกดาสวรรค์ พร้อมขบวนเรือทั้งสองฝั่งร่วมพิธีเบิกน่านฟ้า จากหน้าวัดศรีมงคลเหนือไปยังบริเวณหน้าวัดศรีบุญเรือง และสิ้นสุดที่หน้าศาลเจ้าแม่สอง นางนะพี่น้อง ระยะทางประมาณ3 กิโลเมตรเพื่อความเป็นสิริมงคลนะพร้อมทั้งยังมีการฟ้อนรำทำเพลงในขบวนเรืออีกด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอีกงานหนึ่งนะฮะ ที่ เรา อยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ไปเที่ยวกันนะครับ การแข่งเรือฮึดจำบึดจำบึดจำบึดครับ เราไปปิดท้ายข่าวกันที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย นะแม่สายน้ำทะลักท่วมอีกแล้วเป็นรอบที่3นะฮะ หน่วยงานภาครัฐเร่งช่วยเหลือประชาชน ที่ดีนะรับความเดือดร้อนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ สืบเนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมไหลหลากฉับพลันเมื่อกลางดึกของคืนวันที่ 7 ตุลาคม 65 ที่ผ่านมา ทำให้ย่านเศรษฐกิจตลาดสายลมจอยและบ้านเรือนของชาวบ้าน บ้านเกาะทรายบ้านไม้ลุงขนบ้านเหมืองแดงตำบลแม่สายตำบลเวียงพังคำ ได้รับความเสียหายหนักซ้ำใน3ใน รอบ เสียหายหนักซ้ำ3นะฮะในรอบปีที่ผ่านมา ต่อมาวันที่ 8 ตุลาคมเวลา 7 นาฬิกานายณรงค์พลคิดอ่านนายอำเภอแม่สาย พร้อมหน่วยงานภาครัฐนะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกภาคส่วนได้ลงพื้นที่บริเวณ ที่ได้รับความเสียหายเพื่อทำการฟื้นฟูร้านค้า บ้านเรือนของประชาชนให้กลับมาสู่สภาพเดิมสู่ปกตินะ และเร่งสำรวจพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมเพื่อหาแนวทางแก้ไขตามคำสั่งของนาย ภาสกรบุญลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายโดยทางเจ้าหน้าที่ฝ่าย ปกครองแม่สายเทศบาลแม่สายเทศบาลเวียงพังคำทหารตำรวจกู้ภัยได้ระดมพล ทำความสะอาดบ้านเรือน ร้านค้าของประชาชนที่ถูกโคลนตมทับถมทำได้รับความเสียหาย มาเป็นรอบที่3ของปี 2565 นี้นะฮะ ก็น่าเห็นใจเป็นอย่างมากนะฮะเราได้เห็นภาพแล้ว เห็นพ่อแม่พี่น้องกวาดโคลนกันเนาะตลาดสายลมจอยเราไปเดินอยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็มีการเตรียมข้าวเตรียมของเตรียมรับ เทศกาลออกพรรษาที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนจะไปเที่ยวแล้วก็ไปจับจ่ายใช้สอย ซื้อข้าวซื้อของไปทำบุญในวันเทศกาลออกพรรษาแต่ปรากฏว่า ถูกน้ำท่วมเป็นรอบที่3โคลนตมเละเทะเลยนะ ก็เป็นสิ่งที่ น่าเห็นใจเราทีมงาน SSK TV และกับผมเต่านินจาขอเป็นกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจด้วยครับ ครับข่าวจากจังหวัดมุกดาหารนะฮะรายงานโดยคุณไกรสมุทรนามโพไซ หัวหน้าศูนย์ข่าวของเราประจำจังหวัดมุกดาหาร ส่วนข่าวของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย รายงานโดยคุณ เจี๊ยบนะบก.แม่สายนิวออนไลน์นะ เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวสำหรับวันนี้นะครับ นี่ทั้งหมดนี่ก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้น สิ่งหนึ่งที่อยากจะเน้นก็คือเรื่องราวของ นักการเมืองแหละครับ เนาะนักการเมืองเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนะฮะ ท่านเขาเลือกท่านมาเนี่ยนะ ท่านต้องมีแผนมีนโยบายแล้วว่าจะเข้าไปในสภาและทำอะไรบ้าง ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ใช่ไปหลอกให้ประชาชนมาเลือก นะโดยการซื้อเสียงเสร็จแล้วก็โอ้โหวางตัวใหญ่โตเป็นเจ้าขุนมูลนาย ประชาชนจะเข้าหาแต่ละทีต้องกลับกราบคลานคลานถ้าลักษณะอย่างนี้นี่ผมว่าอย่าเป็นเลยเนาะ นะ และไอ้ที่เรียกร้องกันจังประชาธิปไตยประชาธิปไตยเลือกเข้าไปแล้วพากันแดกบ้านแดกเมืองกัดกันอย่างหมูอย่างหมาในสภาเนี่ยจะเลือกไปทำสากกระเบือเกลือแกงอะไรครับ ผมว่าไม่จำเป็นเลย นะไม่จำเป็นเลย นะครับ แต่ถ้าได้สสอย่างท่านสสสุธาประทีป ณ ถลางอันนี้สิครับน่าเลือก นี่คือคนของแผ่นดินจริงๆ ท่านทำงานช่วยเหลือประชาชนตั้งแต่ท่านยังไม่ได้เป็นสสนะฮะ ท่านช่วยเหลือทุกเรื่องทุกอย่าง นะครับที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนในจังหวัดภูเก็ต นะ และก็มีคนพยายามที่จะไปแซะพยายามที่จะไปว่าดูที่สสสุธาไม่อยู่ในพื้นที่อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเพื่อที่จะตัดกำลังท่าน ถามว่าไอ้คนที่แซะไอ้คนที่พูดไอ้คนที่ว่าเนี่ยถามว่าแล้วมึงทำหาอะไรให้กับภูเก็ตบ้าง เพราะที่ผ่านมาก็เคยเป็นสสใช่ไหม แล้วทำอะไรบ้าง แต่ท่านสสสุธาท่านทำตั้งแต่ยังไม่เป็นสส และพอเป็นสสเป็นรองกรรมาธิการ ท่านก็ทำงานให้คนหลายภาคเลยครับ ภาคเหนือภาคอีสานนะท่านได้เดินหน้าทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถนี่คือนักการเมืองครับนี่คือสสของประชาชนที่แท้จริง ดังนั้นเวลานี้เนี่ยเรานะฮะ กำลังรวมพลังกันเพื่อจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะเป็นการตบหน้าทั้งรัฐบาลและก็พรรคการเมืองหลายๆพรรค รออีกไม่กี่อึดใจนี้นะท่านจะรู้ว่าเราจะทำอะไรเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงบ้างนะครับสำหรับวันนี้ คงต้องจากลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ